การจีบคนอื่นกับการถูกโดนจีบชอบแบบไหนมากกว่ากัน
การโดน ชอบจีบคนอื่น
เฮ้ย
เออ
ทำไมชอบอย่างเงี้ย
ก็เรารู้สึกว่าเราได้เลือกแต่ถ้าเราโดนจีบเราจะดูแบบเป็นคนโดนจิ้มชอบจิ้มเขา <laughs> เอาแบบหมายความว่าโดนเลือกไงแบบจะเลือกอันไหนเหมือนเวลาพี่ไปร้องคาราโอเกะอย่างเงี้ยพี่จะไปจิ้มอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไร
อ๋อ โอ้โห เขาเรียกว่าเราต้องไปชูด
<laughs>
คนไหนดีคนไหนดี
เฮ้ย
เราชอบเป็นอย่างนี้ป่ะ
เราไม่ชอบนั่งอยู่ในตู้
ไม่ใช่แบบอย่างนั้น
<laughs> เออเป็น feel แบบว่าเป็น feel สายลุย
เฮ้ยไอ้นี้มันลุยไปนะ
เป็นสายลุยไงแค่อยากเห็นหน้าเธอหรือถ้าสมมติว่าเอาจริงๆถ้าหากว่าวันนั้นไม่ว่างหรือว่าเราไปกับคนอื่นอยู่แต่เราก็อยากไปกับเธอด้วยเราก็จะสั่งของ
ครับ
Grab ไปส่งเขียนโน้ตไปนิดๆอันนี้เขารู้ความลับหมดเลยอะเนี่
โอ้โห ไอ้นี่คือแบบสายเปย์แบบขั้นสุดเลยนะไอ้นี่แบบแม่งเปย์จัดเลยอะ
ย ก็แบบว่าเขาจะได้รู้สึกว่าถึงถ้าไม่เจอเราก็เจอของเราเขาก็รู้สึกภูมิใจพอใจดีใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่เขาจะรู้ความลับปะเนี่ยตัดออกเนี่ยตัดออก
เอาจริงๆนะ
Nitto Tire.